สวัสดีครับ วันนี้เรามายิงที่ระยะ 100 เมตร กับ อีเล่เขียวแล้วก็ TIPPMANN ฮะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมทดสอบใช้อีเล่เขียวกับ S&B ที่ระยะ 50 เมตร ซึ่งกลุ่มกระสุนแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาขอลองระยะที่ 100 เมตร โดยการยิงแบบประณีต โดยใช้ปืนแบบ semi-auto ฮะ ด้วย TIPPMANN เจ้าประจำของผมนี่แหละฮะ เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆที่สนใจกระสุนตัวอีเล่เขียวครับ ทั้งการใช้งานทั่วไปเพื่อการกีฬาและก็การเฝ้าบ้านเฝ้าสวน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ เป็นยังไงบ้างฮะกับกลุ่มกระสุนของ EleySport ที่ระยะ 100 เมตร ยิงด้วยปืนกึ่ง semi-auto ฮะ semi-auto หรือว่าปืนกึ่งอัตโนมัติ ด้วย TIPPMANN ฮะลำกล้อง 16 นิ้ว กลุ่มกระสุนที่ชุดบนฮะระยะห่างจากชุดล่าง ซึ่งเป้าที่ผมจะยิงก็คือจุดล่างระยะห่างประมาณ 6 นิ้วครับ ผมจะใช้ scope Bowtech Diamond Black จะไม่มีการปรับคลิกนะฮะ ผมจะเล็งเผื่อไว้ที่ยกขึ้นบนประมาณ 1.5 ที่ตัวเลขของกล้องนะครับ ของ scope ส่วนที่ระยะ 50 เมตร ผมจะยกเผื่อไว้ที่ไม่ถึง 1 นะครับ ประมาณ 0.8 เพราะว่า ขึ้นอยู่กับการซ้อมฮะของผมผมกะที่ระยะ ของ scope ได้กับลูกกระสุนที่ใช้ กับปืนของผม ขึ้นอยู่ความถนัดของแต่ละคนฮะโดยผมจะไม่ปรับคลิกเพิ่ม ขึ้นอยู่ความถนัดของแต่ละคนฮะบางท่านอาจจะปรับคลิกเพิ่ม เผื่อระยะไว้ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมอาจจะลองปรับคลิก เพื่อเป็นการ แนวทางแล้วกันฮะ ให้หลาย ๆ ท่านได้ชมต่อไปฮะ ถ้า มีโอกาส จะ อัพคลิปเรื่อย ๆ ฮะสำหรับเทคนิคส่วนตัวของผมแล้วกันครับ ผิดถูก ไม่ว่ากันฮะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคส่วนตัว ขึ้นอยู่กับได้ผลยังไง ผลที่ได้คุณต้องลองเองฮะ ขึ้นอยู่กับความ เคยชิน ของแต่ละท่านฮะ ปัจจัยที่มีต่อความแม่นยำผมคิดว่า 1. ความสะอาดของลำกล้องนะฮะ 2. Fitting upper กับ lower ต้องแน่นฮะ ถ้ามันไม่แน่นมันจะมีการเคลื่อนระหว่างเวลาลั่นไก 3. การลั่นไก ขึ้นอยู่กับการลั่นไกของแต่ละท่านนะฮะ แล้วก็ 4 ฮะ บุคคลครับ ระยะสายตา อาจหลายหลายคนอาจจะไม่เท่ากันฮะ การเล็งของกล้องของแต่ละท่านฮะ แล้วก็ 5 ครับ สภาพอากาศ สภาพอากาศฮะ หลักๆก็จะมีเท่านี้ฮะ เพราะช่วงที่ผมยิงเนี่ยมันเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วฮะ ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วครับ กาเริ่มก็จะมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฮะ เจอกันได้ในคลิปต่อไปครับ